ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาไล่วงจรมอเตอร์ปั้มน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นหรือแล้วก็เขียน ก้อน run มาสองก้อนนะครับ ตรงข้ามนะครับ นะครับ เขียนลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นขดลวดมานะครับ ก้อนที่หนึ่งนะครับ คือก้อนนี้นะครับ ส่วนก้อนที่สอง ก็จะเขียนให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก้อนที่สองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนสตาร์ทก็เขียนเหมือนกันนะครับสตาร์ทก็ อย่างนี้นะครับ เขียนให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ผม เสร็จแล้วเราก็ยกคอยขึ้นมานะครับ ยก สายขึ้นมานะครับ นะครับ สายมันก็มีไม่เยอะนะครับ มีแค่ นี่แหละสามเส้นนะครับ ไปตรงเส้นหนึ่งแล้วก็ run แล้วก็ สตาร์ทนะครับ นี่นะครับต้น ต้นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้น run นะครับ นะครับต้น run นะครับ คือเราจะให้มันหมุนถูกข้างเลยนะครับ อันนี้ต้น run เราออกมาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ต้น run นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ต้น run ออกไว้นะครับ มันก็จะต่อหางหางนะครับ บนไปเลยนะครับ หาง run นะครับ ก็ต่อหาง run นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือต้น run นะปลาย run เนาะนี่ต้นเนาะ ส่วนสตาร์ทก็สตาร์ทวาง วางคอย วางคอยถัดมานะครับ เป็นต้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สตาร์ทที่หนึ่งนะครับ สตาร์ทที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็น run ที่หนึ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้เขาจะออกมานะครับ ตัวนี้นะครับเส้นนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหม ของสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับออกมานะครับ ออกมาไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนสตาร์ทก็ต่อหางหางไว้เหมือนกันนะครับ หางหางบนหางหางนะครับ มันก็จะเหลือ เนี่ย ปลายสตาร์ทกับปลาย run นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เขามารวมกันนะครับ รวมกันเข้า thermo นะครับ ตัวตัดความร้อนนะครับ แล้วก็ไป ออก ออกไปเป็นไฟตรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกมา ตัวนี้รวมกันไว้นะครับ นี่รวมกัน รวมกันไว้แล้วก็ออกมาแล้วก็ไปเข้า กับ thermo นะครับสัญลักษณ์ thermo นะครับ แล้วก็ออก ไปเป็นไฟตรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเข้า cap นะครับ สัญลักษณ์ cap นะครับ เข้า cap ส่วน run ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้า cap ฝั่งหนึ่งนะครับ เข้า cap แล้วก็จะไปออกเข้าไฟนะครับ ไฟเขาก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลายนะครับ ตรงนี้เป็น N นะครับ ไฟเข้านะครับ ก่อนที่จะไฟเข้าเขาอาจจะมีตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์สวิตช์นะครับ เขียนเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แรงดันนะครับ สวิตช์แรงดันนะครับ ไปผ่านสวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์แรงดันแล้วก็ไปเข้าไฟ นะครับ พอเวลา เรา ปิดก๊อกน้ำนะครับ มันจะตัดนะครับ สวิตช์จะตัดนะครับ เป็นสวิตช์ auto นะครับ เสร็จแล้วพอเราเปิดก๊อกน้ำตัวนี้จะต่อนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรของ นี่นะครับ ปั๊มน้ำ ถังนะครับ ปั๊มน้ำถังหรือปั๊มน้ำแรงดันนะครับ คงที่นะครับ เนี่ยครับ ตัว cap เขาก็จะเข้าตรงนี้นะครับ cap อยู่ที่แปดไมโครนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เขียนไว้แปดไมโครนะครับ นะครับ แปดไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมๆก็จะ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับผม เอ ซี นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ เอ ซี นะครับ เดิมๆ เราก็จดไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเราพันเราก็วนตามเดิมนะครับ มันจะได้หมุน หมุนตามเดิมนะครับ ก็คือหมุนถูกข้างเลยนะครับ นะครับ คือวงจรของพวกปั๊มน้ำถังหรือว่าปั๊มน้ำแรงดันคงที่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ